อันนี้คือที่พักคืนแรกนะคะ เราเดินทางมาถึงก็ดึกแล้ว แล้วก็เข้าที่พักก่อน ห้องน้ำคือแบบดีมาก เขาบอกว่าอันนี้เป็นโรงแรมหกดาวของที่นี่ มีแค่อ่างทีวีให้ดูแต่คืออากาศมันหนาวมากเนาะ อันนี้มื้อเช้าค่ะ
จากช่างสวยยังคะ เช้านี้เรากินอาหารที่โรงแรมกันค่ะ หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ
อันนี้คือสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงของจีนเขานะคะ ก็คือสถานีเนี้ยไปสุดปลายทาง แล้วก็นั่งรถต่ออีกหน่อยนึงนะคะ ก็จะไปสถานที่ท่องเที่ยวแรกของเราค่ะ
อันเดียวแล้วกัน เดี๋ยวเราไปซื้อที่อื่นอีกไปชิม หาขนมกินนะคะ เช้าวันนี้ นี่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ในรถไฟความเร็วสูงค่ะสภาพผม <laughs> อันนี้เราอยู่ในสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะคะ มาเดินหาซื้ออะไรกิน
แล้ว
ได้อันนี้
เรามีขนมด้วยค่ะ
ใช่แล้ว แล้วก็นี่ร้านขายของเล่นชลินกำลังมองร้านนี้อยู่ มานี่เลย ตอนนี้เรามาอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะคะ เดี๋ยวเราจะขนสัมภาระกระเป๋าอะแล้วก็ขึ้นไปด้วย คือพวกแบบอะไรที่เป็นสเปรย์ฉีดผมวัตถุไวไฟ พวกแบบว่าของมีคมเขาไม่ให้เอาขึ้นนะ คือมันไม่เหมือนเครื่องบินเราสามารถโหลดได้แต่อันนี้ไม่ได้เลย ถ้ามีก็ต้องทิ้งอย่างเดียว ซึ่งตอนนี้กำลังรอเวลารถไฟออกนะคะ เรามาถึงก่อน ก็เลยได้ช้อปปิ้งแล้วก็หาซื้อของกินในนี้ค่ะ เดี๋ยวไว้จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ นี่กำลังเดินไปขึ้นรถไฟนะคะ ตั๋วที่นั่งละร้อยสิบหกหยวนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เด็กผู้ใหญ่ราคาเท่ากันหมดประเทศจีน บางบางทริปเด็กแพงกว่าผู้ใหญ่ด้วย เพราะเขาถือว่าเด็กไม่มีกำลังซื้อในการช้อปปิ้ง ก็เลยจะ คิดราคาเท่าผู้ใหญ่หรือแพงกว่าในบางที่นะคะ นี่คือแถวยาวมาก คนเยอะค่ะ ที่นี่ตรงต่อเวลาคือถ้าตกรถก็คือตกเลย มาก แดดเก่งมาก นี่เราอยู่บนรถไฟใช่ไหมคะ เป็นรถไฟความเร็วสูง วันนี้ฝนตก ฝนตกนะคะ ก็เลยแบบว่าไม่รู้ว่าจะเห็นวิวสวยงามประมาณไหนเนาะ พอดีที่นั่งอ่ะมันสลับกันไปหมดเลยแบบฉุกละหุกมากเมื่อกี้ แต่ว่า คือมีที่ตรงไหนว่างก็คือนั่งไปเถอะ เพราะว่าคนจีนเขาไม่ได้ดูเลขเขาก็ ว่างเขาก็นั่งอะเนาะ ก็เข้าใจได้ไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่รถไฟเรากำลังจะไปภูเขาเฉิงตูกันนะคะ
โอเคค่ะ
แล้วทีนี้เราก็มากับแม่เรากับคุณยายแต่คุณยายเราไปต่อข้างหน้าเพราะว่าที่มันแค่สองวันเพราะว่าเราไม่รู้เราก็เลยไม่มานั่งที่คนอื่นใช่แต่เขาให้เรานั่งเป็นเพื่อนกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สถานีแล้วเป็นสถานีปลายทางไม่มีใครตกหล่นในรถแน่นอนค่ะกำลังรอเดินไปอยู่ นี่เราเดินมาถึงสถานีสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังรอพวกกระเป๋าต้องแบกลงบันไดเอง เพราะว่าคนเยอะมากเลยไม่งั้นรอนาน
คะ
ตอนนี้เราอยู่สถานีจือแจโก เราจะไปเที่ยวจือแจโกกัน ไม่ใช่สิ
ใช่
สถานีที่จะไปจือแจโกสถานีที่สุดท้าย เดี๋ยวจะรอไปขึ้นรถนะคะ เพื่อจะไปเพื่อจะไปจือแจโก แต่ว่าอาม่าเข้าห้องน้ำอยู่แล้วก็อากาศเย็นมาก ใส่วันนี้ใส่สามชั้น แต่ว่าทนได้อยู่
ใช่ค่ะ
ทนได้อยู่แล้วก็ไม่ถึงมือ
เอง เราก็มีถุงมือเหมือนกันมันหนาวมากเลยไหมใช่ไหมคะ
จ้ะแต่ ตอนนี้พาสปอร์ตอยู่ในมือ มาถึงที่ไหนคะลูก เรสอะไร
เฮสไต
รีสอร์ท หิวหรือยัง หิวแล้ว
หิวแล้วหนูไม่อยากสั่งเลยอยากกินเลย
โอเค ไม่ต้องสั่งเลยพี่เขาสั่งให้แล้วเรากินอย่างเดียวโอเคไหม
อยากกินไข่เจียว
นี่บรรยากาศรอบเมือง คนที่ทานอาหารเสร็จแล้ว นี่เมืองเขา
ตอนนี้อากาศประมาณสิบต้นๆกำลังเย็นสบายค่ะ บ้านเมืองเงียบมากเลย อันนี้กำลังนั่งรถไปที่ท่องเที่ยวต่อนะคะ
ตอนนี้เรามาถึงหวงหลง ตั้งแต่ต้นคลิปที่พูดมานี่คือเขาจะผิดหมดเลยว่าวันนี้จะไปจีเจโกจริงๆคือมาหวงหลงค่ะ อันนี้คืออากาศเย็นมากแบบสูงกว่ายอด ดอยอินทนนท์ ก็จะหายใจไม่ค่อยออก ต้องมีพก ออกซิเจนกระป๋องด้วยค่ะ ค่ะเป็นตั๋วขึ้นเข้าชมอุทยานแห่งชาติหวงหลงนะคะ ก็คนที่มีอายุหกสิบปีเขาต้องไปสแกนหน้าด้วยนะ แล้วก็เด็กที่ไม่ถึงความสูงไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบก็ไม่เป็นไร เชลินอย่างเท่อะ อากาศในนี้ก็จะเย็น แล้วก็เป็นระยะทางเดินประมาณกี่กิโลนะ เขาบอกว่าเดินกี่กิโลนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นระยะทางอะไรไม่รู้มันเป็นจุดที่หนึ่ง เขาบอกจุดที่หนึ่งก็เพียงพอแล้ว ถ้าเราไปไหวก็คือโอเคแล้ว แต่ส่วนจุดที่สองมันอยู่แบบสูงมาก คนจีนเองเขายังบอกว่าไม่ไหวเลย เราก็จะไปแค่จุดแรกนะคะที่เป็น ไฮไลท์แต่มันหายใจยากมากเลย แบบความกดอากาศมันต่ำอะเนาะ นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศสวยมาก
One two three
มากเลยอะเจอแสงอะ เชอรินเหมือนเต่านินจาเลยอะ พาสเทลเลยอะ แม่ถ่ายรูปตรงไหนไหมจ๊ะ
นักแอร์นี่นะคะ
จ้ะ หายใจเริ่มไม่ค่อยออก
ก็ปกติดีอ่ะ
ก็โอเคแต่มันแค่แบบ
ไม่เวลารู้สึก
มันแน่นๆเฉยๆรู้สึกเหมือนความกดอากาศต่ำไง
ทางนี้ของ
แต่อันนี้น่าจะเป็นแบบว่า น้ำ
คือช่วงนี้มันอยู่ที่ช่วงที่บอกว่าฤดูแล้งเพราะฉะนั้นคือว่าเนี่ยบ่อพวก บ่อพวกเนี่ยมันจะไม่มีน้ำ
อืมจริงๆมันคือน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าถ้าบอกว่าเราอยากให้บอกว่าบ่อเต็มน้ำพวกเนี้ย บ่อน้ำพวกนี้มีอยู่ตรงตรงนี้มีอยู่เยอะนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าบอกว่าสวยสดก็
เมื่อกี้ที่พี่เขาบอกว่าถ้าแบบหน้าที่มันไม่ใช่หน้าแล้งมันจะสวยมากเป็นน้ำไหลลงมา แล้วก็เป็นแอ่งตรงนี้เลย นี่คือเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ สวยมาก น้ำมันคว่ำลงอ่ะ หน้าแล้งน่าจะกำลังเก็บน้ำพืช ซี สาม ซี สี่ ชีวะไบโอมต้องมา ขอบคุณนะคะ อันนี้ลูกมาฝนตกแรงแล้วมาค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ตรงจุดชมวิวแล้วนะคะ
อ้างค่ะฝนตก ได้ไหม
ได้ค่ะ
นี่นะ
ที่พักคืนที่สองค่ะ ห่างจากจิเจโกประมาณสองกิโลที่เขาบอกใกล้มาก เราก็ไม่ต้องเดินทาง เตียงเสริม แล้วก็มีปลั๊ก มีอะไรให้นะคะ เดี๋ยวไปส่องห้องน้ำแป๊บหนึ่งเพราะว่าเมื่อวานนะมีอ่างจากุชชี่กับจอ วันนี้ไม่มีวันนี้เล็กกว่า แต่ว่าดูดูสบู่อะไรดูอันใหญ่น่าใช้อยู่